สวัสดีจ้าทุกคน Hello my YouTube friend สวัสดีจ้า วันนี้นี่จ้าเพื่อนๆชวนมากินโรตีสายไหม ถุงนี้หนึ่งกิโลจ้ะ ราคาสองร้อยจ้ะเพื่อนๆเป็นแบบส่งถึงบ้านเนาะ Delivery เนาะของแท้จากอยุธยาจ้ะ มาชิมดูจ้ะ มาชิมสักนิดนึงจ้ะพี่น้อง นี่สายไหมแท้จ้าทุกคน บรรยากาศฝนตก ทั้งวันเนาะจ้ะเนาะ ชวนมาชิมจ้ะเพื่อนๆโหนี่จ้ะได้มา แป้งเพื่อนๆดู แป้งสายไหมสองถุงจ้ะ แล้วก็ได้นี่นี่ นี่จ้ะโลนึงสองร้อยบาทหิวถึงบ้านส่งถึงบ้านเลยจ้ะทุกคน มาชิมเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คุณลุงหลกถามว่ากินอะไรเนาะจ้ะ คุณลุงงงจ้ะช่วงนี้ของมาส่งทุกวันทุกวันจ้ะพี่น้อง ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอจ้ะช่วงนี้ มันไม่ค่อยสบายจ้ะ ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ค่อยได้ทำวันนี้โอกาสดีนะจ๊ะเนาะน้องมาจ้ะมาดูจ้ะจะกินแบบง่ายๆเลยเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะกินในถุงนี้เลยเนาะจ้ะไม่ต้องไม่ต้อง หาจานหาอะไรกินในถุงเลยจ้ะทุกคนอืมพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะเด้อโอ้แป้งหนานุ่ม หอมแหมติดกันพี่พี่น้องจ้ะโอ้แป้งติดกันจ้ะลงมือเบาๆเนาะนี่พี่น้องดู แป้งจะกินง่ายๆเลยจ้ะกินง่ายๆเลย โรตีสายไหมของแท้ของอยุธยาจ้ะ เจ้าดังจ้ะเพื่อน อืมเห็นไหมแล้วชื่อเขาโรตีสายไหมร้านอาบิดีน ต้นตำรับ นี่จ้ะ ของแท้เลยจ้ะ จากพระนครศรีอยุธยาทุกคน อืมนี่จ้ะ อืม หอมหวาน เคี้ยวหนุบหนุบ อืม มองเห็นไหมทุกคนเห็นไหมจ๊ะ เป็นถุงแล้วจ้ะ สายไหมสายไหม อืม อร่อยหอมหวาน อืมไม่ผิดหวังจ้ะทุกคน สองร้อยบาทไม่มีค่าส่งเลยจ้ะ รับหิ้วถึงบ้านอืม อืม แซ่บ หวานมัน โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บจริงๆจ้ะหอมอร่อยจ้ะ สั่งในกลุ่มอันนี้สั่งในกลุ่มของพัทยาเนาะจ้ะเนาะเข้ามาขายในกลุ่มจ้ะเพื่อน เพื่อน <laughs> มันขาดจ้ะเพราะว่าดึงแรงจ้ะ เป็นคนมือนะดึงแรงนะจ๊ะเนาะโอ้อันนี้ ลองเยอะๆจ้ะเพื่อนอืม เนาะม้วนเลยจ้ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยจ้ะ อืมขาดไม่เป็นไรทุกคนเห็นไหม เห็นไหมอืม อืม อืมนุ่ม อืม อืม อร่อยมากจ้ะทุกคน อืม อืมนุ่ม หอมหวาน เห็นไหม แป้งเขา หนา สองถุงจ้ะทุกคน มองเห็นไหมจ๊ะ อืม มา มันสว่างไปนิดนึงแล้วแต่เนาะไฟมัน เห็นจ้ะเห็นไหม ย่อง กินด้วยกันจ้า มาชิมด้วยกันจ้าสายไหมของอยุธยาเด้อพี่น้อง อืมพี่น้องดู อืม สุดยอดเลยจ้ะ ของเขาอร่อยจริงๆจ้ะพี่น้อง อร่อยจริงๆไม่ได้โม้ด้วยจ้ะ ใส่ลงไปเลยโอ้โหพี่น้อง เห็นไหม ใส่เยอะๆล้นๆเลย ล้นๆเลยนะจ๊ะทุกคน อืม นี่จ้ะ โอ้โห พี่น้องเห็นไหม อืม อืม อร่อยสมการรอคอยพี่น้องรอทั้งวันจ้ะ มาส่งเกือบหกโมงเย็นพี่น้อง คนสั่งเยอะเขาออกส่งตั้งแต่บ่ายโมงจ้ะ อืม อร่อยมาก เห็นไหมจ๊ะ อืม อืม อร่อยจริงๆจ้ะ อืม น้องอีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวจะนานแล้วจ้ะพี่น้องเออ อร่อยหอม อืม นอนรอทั้งวันสมกับการรอคอยจริงๆพี่น้องจ๋า คุ้มค่ามากเลยนะจ๊ะ ช่วงนี้เด็กน้อยเริ่มเปิดเรียนแล้วนะจ๊ะเนาะ หลานๆก็ไปแล้วจ้ะไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำกันจ้ะ อืม พี่น้องปองปายมาเด้อจ้ะเด้อ เด้อจ้ะเด้อแซ่บจ้าหวานหอมอร่อยจ้า ม้วนไปเลยม้วนไปเลยอืมพี่น้อง ไม่ผิดหวังเลยจ้ะนี่ ของแท้ของอยุธยาพี่น้อง อืมดูเหนียวดูความเหนียวอืม อืม อืม หวานกำลังพอดี เหนียวนุ่มแป้งเขา อืม อ่า อย่าทะเลาะกัน อืม พี่น้องเอ้ย แซ่บมากพี่น้องโลนึงอย่างเยอะ เดี๋ยวลูกหลานมากินต่อกัน เดี๋ยวเข้ามากันจากจากจันทบุรีมา พอดีช่วยกันกินหมดพอดีจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ชิมให้ดูหลายอันแล้วเนาะอิ่มแล้วจ้ะ อร่อยมาก อร่อยมากเลย ลูกชาย อืม อืม ขอพี่น้องอิ่ม สะใจสุขใจจริงๆเลยจ้ะโอเคลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า อร่อยมากจ้ะ